วันนี้กดแบ่งปันกฎแรงดึงดูดกับเรื่องของการขายเลยนะทุกคนใครที่ฟังในไลฟ์นี้วันนี้นะคะ การแบ่งปันในวันนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะขายของได้ดีขึ้นนะทุกคน ใครเป็นพ่อค้าแม่ขายอยู่บ้าง ใครขายของออนไลน์อยู่บ้าง ออนไลน์แบบขายในโลกออนไลน์ หรือว่าขายของหน้าหน้าหน้าบ้านเราออฟไลน์ มีไหมใครที่ขายอยู่วันนี้วันนี้ครูแบ่งปันเรื่องนี้เลยนะ แบ่งปันเรื่องกฎแรงดึงดูดกับการขาย ใครยังไม่ได้ไปไหนนะ สามารถที่จะฟังกับครูได้นะคะครูกำลังใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดยอดขายอยู่ แล้วครูก็ดึงดูดได้จริงๆครูมีออเดอร์ในการทำขนมทุกวัน แม้กระทั่งในการทำทำของครูอ่ะครูไม่ได้ออกมา present การขายขนม ซึ่งในอนาคตครูอาจจะมาทำสิ่งนี้ก็ได้นะ การใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ย ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ว่าเราจะรู้จักเรื่องนี้หรือไม่ เราก็ใช้อยู่ดี ทีนี้กฎแรงดึงดูดกับการขายใช้ได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมีสินค้าหรือไม่มีบางคนทำแอปไงบางคนทำแอป ดึงดูดดึงดูดคนมาใช้แอปเดียวกับเรา เราจะได้มีส่วนในการได้ในรายได้นี้จริงไหมคะ หรือเราจะเป็นคนขายสินค้าเองโดยตรงเลย การขายก็คือขายบริการขายสินค้าได้หมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ครูจะมาบอกคือ จะบอกทุกคนว่า เราเองอยู่ในโลกใบเดียวกันค่ะ อยู่ในโลกใบสีฟ้าเนี่ยใบเดียวกัน และการอยู่ร่วมกันคือโลกของเรา หมุนรอบตัวเอง ในขณะเดียวกันการที่โลกหมุนรอบตัวเอง โลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ การที่เป็นสิ่งนี้เขาเรียกว่าพลังงานต่างๆถูกขับเคลื่อนด้วยการ ด้วยการที่ทำให้ต่างๆได้เคลื่อนไหวไปต่างๆนานา ตัวเราตัวเราเนี่ยนะคะ ทุกคนฟังนะ ตัวเราเนี่ยถ้าเอากล้องไปส่องเนี่ยตัวเราจะเป็นคนที่สั่นสะเทือนเนาะเพียงแต่ว่าที่เราไม่เห็นว่าตัวเราสั่นสั่นสั่นเนี่ยไม่ใช่ป่วยนะ ตัวเราสั่นสั่นเนี่ยคือหมายความว่า เอ่อตัวเราเนี่ยคือสั่นเร็วมาก จึงมองไม่เห็นว่าสั่นทุกทุกเขาเรียกว่าทุกทุกอนูของโลกใบนี้ เราอยู่ร่วมกันด้วยพลังงาน หรือเราอยู่ด้วยมวลรวมของโลก โลกของเราเนี่ยมีมวลรวม มวลรวมของโลกคืออะไร มวลรวมของโลกคือในขณะตอนนี้พลังงานโลกเราอ่ะเป็นแบบไหน ถ้าวันนี้นะคะคุณจะบอกแบบนี้ก่อน คนที่มาอยู่ร่วมกันเนี่ยสามคนขึ้นไปค่ะ การที่มวลรวมของโลกเป็นแบบไหน คนสามคนขึ้นไปคิดแบบคิดแบบไหนเหมือนกัน เอาอย่างนี้ดีกว่า ทุกความคิดที่สามความคิดขึ้นไปคิดแบบไหน มวลรวมของโลกจะ มีความคิดไปในทิศทางนั้น ถ้าวันนี้นะคะ เราคิดแบบไหนและมีคนคิดแบบเดียวเรากันสามคน จากที่เราคิดคนเดียวเนี่ย การคิดแบบนี้สามคนขึ้นไปจะทำให้ความคิดเนี้ยเป็นจริงเร็วยิ่งขึ้น สมมุติว่าทุกคนในห้องนี้ ทุกคนในห้องเนี้ยเมื่ออยู่กับครูในตอนนี้เป็นคนที่คิดบวกจริงไหมเป็นคนที่คิดบวก คิดดีคิดบวกคิดในความเป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดแสดงว่าเรื่องนี้ถูกมวลรวมของความเชื่อเรื่องนี้เกิดขึ้น ทำให้เรื่องนี้ มีการที่จะทำให้เรื่องนี้เป็นจริงมากขึ้นถ้าเราอยู่ในมวลรวมของโลกที่เป็นพลังงานแบบนี้เราจะมีความเป็นไปได้ในการทำความสำเร็จของเราให้เร็วยิ่งขึ้น เรื่องที่ครูอธิบายมันอาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่เราอาจจะต้องเปิดใจในการรับฟังแต่ถ้าทุกคนเข้าใจนะคะทุกคนจะสามารถดึงดูดเรื่องราวที่เราต้องการได้แล้ววันนี้โลกเรามวลรวมเป็นยังไงคะทุกคนครูยกตัวอย่างแบบนี้สมมุติว่าเรากำลังขายของอยู่แล้วแล้วมวลรวมของโลกที่เราได้กระแสมาเศรษฐกิจไม่ดีเลยน้ำมันก็แพงคนไม่ค่อยเดินเลย โอ้ยเดี๋ยวนี้ฝนตกบ่อยคืออะไรก็ตามที่แบบว่าทองขึ้นราคา เนี่ยคือกระแสที่เป็นมวลรวมของโลกคนคิดแบบนี้หรือหรือตอนนี้คนป่วยเยอะมากเลยคนป่วยเยอะมากเลยโรคระบาดเยอะมากเลยเราคิดแบบนั้นอะเราคิดแบบนั้นคนหลายคนก็คิดแบบเดียวกับเราหรือคนกลุ่มหนึ่งคิดแบบเนี้ย มวลรวมของโลกนะก็จะเป็นแบบนั้น ก็จะเป็นสภาวะที่เป็นพลังงานแบบโรคระบาดเยอะ เอาเป็นว่า กลุ่มคนกลุ่มไหนที่คิดแบบนี้เขาจะเป็นแบบนั้นถ้าวันนี้เขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีและเราเองก็คิดไปแบบเดียวกับเขา เศรษฐกิจไม่ดีเราจะเป็นแบบนั้นแหละ เพราะเรากำลังเกาะกระแสมวลรวมของโลกพลังงานแบบนี้ก็จะทำให้เราได้รับสิ่งนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าแล้วถ้าเราคิดอีกแบบนึงล่ะเราจะไม่สามารถดึงดูดความสำเร็จได้ เราคิดแบบไหนอ่ะความสำเร็จเราจะเป็นแบบนั้นมวลรวมของโลกแต่ละคนไม่เหมือนกันมันอยู่ที่เราจะเอาตัวเราไหลไปแบบไหนถ้าบอกว่าวันนี้ขายไม่ดีเลยเพราะว่าวันนี้เศรษฐกิจไม่ดี เราเองก็จะขายไม่ดีตามที่เขาบอก จงจงเอาเป็นว่า มวลรวมของโลกเราเป็นแบบไหน ไม่ เอาเป็นว่าใครบอกอะไร ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์อีกแบบหนึ่งเราต้องไม่คิดแบบเดียวกับเขาถ้าวันนี้ทุกคนฟังจนจบแล้วครูจะบอกวิธีการที่จะทำให้เราขายดีด้วยนะทีนี้เมื่อเรานะมวลรวมของโลกเป็นแบบไหนแต่เราคิดว่าไม่สิเศรษฐกิจของฉันดีเศรษฐกิจของฉันดีไม่ว่าใครจะมาบอกว่าวันนี้ขายไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีคนไม่ค่อยเดินไม่เกี่ยวฉันขายดีฉันขายดี จากนั้น เมื่อเราเปลี่ยนมวลรวมของโลกของเราใหม่ละไม่ต้องสนใจว่าใครจะบอกว่าเป็นอะไร อย่าเอาตัวเราไหลไปกับสิ่งนั้น ให้ยืนหยัดกับสิ่งที่เรามาทำ เราขายสินค้าอะไรเราทำอะไร ถ้าวันนี้ที่ผ่านมาเราเคยคิดแบบว่าเออใช่ว่าขายไม่ดีให้เราออกมายอมรับ ให้เราออกมายอมรับว่าไอ้สิ่งที่เราขายไม่ดีที่ผ่านมาเนี่ยเราเองเป็นคนดึงดูดมา เราดึงดูดสิ่งที่เราเป็นมาตั้งแต่ที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้เพราะผลพวงของความคิดของเราในวันนี้คือสิ่งที่เราทำเมื่อในอดีต การที่เราจะเจอสิ่งดีๆได้ในอนาคตคือเราต้องเปลี่ยนการลงมือทำในวันนี้ใหม่ให้เป็นในสิ่งที่เราต้องการให้เรายอมรับก่อนทุกคนถ้าเมื่อก่อนอดีตเราคิดว่าเราขายไม่ดีเราขายของไม่ดีเลยอะที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นอะไรไม่รู้แหละอาจจะคิดอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ให้เรายอมรับก่อนใช่ไอ้ที่เราเป็นมาวันนี้ที่เรารู้สึกว่าเราดึงดูดยอดขายไม่ได้อะคือเราเองนั่นแหละที่เป็นคนเอามายอมรับ ยอมรับแล้วก็ เริ่มต้นใหม่กับการเริ่มต้นที่จะดึงดูดยอดขายด้วยการใช้กฎแรงดึงดูดเคยเคยได้ยินเคยได้ยินแบบนี้ไหมหรือใครบางคนเคยคิดแบบนี้ไหม ทำไมจักรวาลทดสอบเราแรงจังเลยอะ ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้เจอเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยฉันต้องก้าวผ่านให้ได้วันนี้จักรวาลวันนี้พ่อทดสอบเราหนักมากเลย ใครเคยคิดแบบนี้บ้าง พี่เคยถ้าเคยพิมพ์ห้าห้าหน่อยได้ไหมคะพ่อทดสอบหนักมากเลย วันนี้ต้องผ่านไปให้ได้ทำไมฉันต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ด้วยถูกจักรวาลโอ้โห เล่นข้อสอบหนักมากเลยวันนี้ทำจะผ่านหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้เวลาเราเจอเรื่องราวร้ายๆเนี่ยคิดแบบเนี้ยใครเคยใครเคยคิดอารมณ์นี้บ้าง จักรวาลไม่ได้ทดสอบเราหนักแต่สิ่งที่เราเจอในวันนี้เราเองยอมเราเองนั่นแหละที่เป็นคน บอกจักรวาลว่าฉันต้องการสิ่งนี้จักรวาลก็เลยจัดมาให้กับสิ่งที่เราต้องการเวลาเราบอกว่าเรา เครียดเราเจอปัญหาหนักๆเราขายไม่ดีเราแย่ว่ะนั่นแหละเราบอกจักรวาลไปก่อนจักรวาลถึงจัดให้นึกออกไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการที่จักรวาลยื่นมาให้เราก่อนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเราเองเป็นคนบอกว่าเราเป็นสิ่งนี้ขายไม่ดีเลยว่ะวันนี้วันนี้ชีวิตแย่จังเลยว่ะวันนี้ทำไมเป็นแบบนี้วะนึกออกไหมคะ ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนว่าเราเองเป็นคน ขอไปก่อนเราถึงได้รับสิ่งนั้นการที่เราจะดึงดูดยอดขายได้อันดับแรกเลย เราจะต้องไม่มีการแข่งขันกับใครแม้กระทั่งตัวเอง เราจะต้องไม่แข่งขันวันนี้คนเราเพียบพร้อมตั้งแต่เราเกิดมาแล้วว่าเราจะต้องไปแข่งกับใครอีกอะจริงปะเราเองเหลือเฟือมาตั้งแต่เราเกิดแล้วไม่ต้องไปแข่งกับใครการที่คนเราจะแข่งด้วยกันได้ทุกคนจะต้องมีทุกอย่างเท่ากันนะ คนทุกคนจะต้องคือวันนี้ที่เราบอกว่าแข่งนะ ทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเรา ไม่แก้ตรงจุดนี้นะคะเราต้องมาแก้จุดนี้ก่อนเราเองใช้ชีวิตด้วยการแข่งกับคนอื่นอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องแข่งกับใครแม้กระทั่งตัวเองใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการไปให้เต็มที่ ทุกคนเคยเป็นแบบนี้ไหมเราเองใช้ชีวิตแบบที่แข่งกับคนอื่นอยู่ในใจ ในภายนอกนะเหมือนรักกันเลยเหมือนรักกันดีเลยไปทำงานเนี่ยเพื่อนในที่ทำงานเนี่ยรู้สึกรักกันดีพูดคุยเฮฮาปาร์ตี้กันดีแต่เวลาในใจเนี่ยคิดว่าฉันจะต้องชนะ ฉันจะต้องชนะฉันต้องทำงานให้ดีกว่าฉันจะต้องรู้สึกดีกว่าฉันจะต้องได้เลื่อนขั้นเร็วกว่าเคยเป็นแบบนี้อยู่ไหมในใจเรารู้สึกแข่งขันใครที่รู้สึกแบบนี้ในภายนอกรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแต่ในใจเนี่ยแข่งกับเขาตลอดเวลาแสดงว่าใจใจของเราเนี่ยขาดแคลนนะทุกคนเราต้องเข้าไปแก้ที่ข้างในก่อนค่ะเราต้องรู้สึกให้รู้สึกดีรู้สึกไม่อยากแข่งกับใครอะไม่ต้องแข่งกับใครเอาอย่างนี้ดีกว่าจริงครับครูไม่เคยคิดที่จะแข่งกับใครอยู่เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดครับครูใช่เลยค่ะถ้าเราเป็นแบบนี้ได้นะคะใจเรามันจะโล่งใจเราจะไม่รู้สึกกดดันไม่รู้สึกเครียดไม่รู้สึกจะต้องลำบากใจในการลงมือทำอะไรก็ตามเมื่อเรา เอาจริงๆนะถ้าเข้าใจแบบนี้นะคนหนึ่งคนจะแข่งขันกับคนอีกหนึ่งคนได้เนี่ยต้นทุนต้องเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ใครล่ะที่เหมือนกันต้องเกิดวันเดือนปีปีเดียวกันวันเดียวกันเลยนะ ต้องเกิดแบบพร้อมกันเลยนะถึงจะแข่งกันได้อะต้องแบบเท่าเทียมกันนะถึงจะแข่งกันได้ถึงจะเรียกว่าแข่งขันกันได้อะ บางคนบอกว่าแล้วคนเป็นแฝดกันล่ะ เกิดพร้อมกันคนเป็นแฝดกันก็ยังไม่เหมือนกันเลยทุกคนจริงปะคนเป็นแฝดกันก็ยังไม่เหมือนกันเลยการที่คนหนึ่งคนการที่คนสองคนจะแข่งขันกันได้เนี่ยต้องกินอาหารเท่ากันเลยนะการที่คนเราจะแข่งกันได้จะต้องหายใจเท่ากันกินข้าวเม็ดจำนวนเท่ากันจะต้องเอ่อมี ลมหายใจเข้าออกเท่ากันแต่งตัวเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันถึงจะแข่งกันได้นะเพราะฉะนั้นเราไม่มี เราเนี่ยไม่สามารถแข่งกับใครได้เลยขอบคุณป้าเข้าใจไว้เลยว่าเราไม่สามารถแข่งกับใครได้ในวันนี้ ไม่เลยนะทุกคนไม่เลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้หน้าที่ของเราคืออะไรคะขายสินค้าของตัวเอง ไม่ต้องไปแข่งกับใครตั้งใจเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากการที่ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ครอบครัวเราดีขึ้นการที่เราจะขายของให้ได้ จากการที่เราไม่แข่งขันกับใครแล้วนะคะเราจะต้องเปลี่ยนจิตตั้งต้นใหม่ จิตตั้งต้นของเราในวันนี้มาขายสินค้าต้องการอะไรคะ ต้องการอะไรทุกคนหลายคนจะบอกว่าก็ต้องการเงินสิขายของก็ต้องการเงินสิใช่ต้องการเงินถ้าจิตตั้งต้นเราต้องการได้เงินถูกแล้วค่ะได้เงินแต่ไม่ใช่สิ่งแรกที่เราจะต้องจะต้องมีจิตตั้งต้นเรื่องนี้นะ จิตตั้งต้นของเราถ้าเราอยากได้เงินเราจะได้เงินจริงๆแต่จะได้แป๊บเดียวและเงินนี้จะมีการดึงดูดออกไปจากตัวเรา ถ้าเราอยากได้เงินเราจะได้เงินจริงๆนะทุกคนแต่จะได้เงินเท่าที่เราส่งพลังงานออกไปนั่นแหละและเงินเนี้ยก็จะได้ชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้ทั้งไม่ได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเราเปลี่ยนจิตตั้งต้นใหม่ออกมาขายสินค้าออกมาเป็นผู้ให้ในการขายสินค้าของเราแก้ประโยชน์อะไรให้กับ คนบนโลกใบนี้นั่นแหละสินค้าของเราอ่ะจะอยู่ในใจของเขาถ้าเราออกมาให้จริงๆเราออกมาบอกผลิตภัณฑ์ของสินค้าเราเหมือนกับการที่เราออกมาขายนั่นแหละการที่เราออกมาพูดอะค่ะว่าสินค้าของเรามันดีนะเหมือนพี่หยีออกมาบอกเซรั่มเนี่ยดีนะถ้าพี่หยีมีจิตตั้งต้นว่าอยากจะขายอะขอให้ซื้อเถอะ เราจะขายไม่ได้จริงไหมแต่พี่หยีจิตตั้งต้นของพี่หยีคืออยากจะบอกจริงๆเลยว่าไอ้ของที่เรามาบอกในเซรั่มตัวเนี้ยมันดีจริงๆจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้แล้วมันจะทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยไม่แก่นะจะทำให้เด็กขึ้นนะใช้แล้วจะดีจริงๆนะถ้าใช้แล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นนะถ้าเราออกมาส่งต่อแบบเนี้ย เราจะได้เราจะได้เหนือความคาดหมายเราจะเป็นคนขายดีโดยอัตโนมัติซึ่งเราต้องเป็นจิตใจเนี่ยตลอดเวลาไม่ใช่เป็นเฉพาะช่วงที่อยากจะออกมาให้การที่มีจิตตั้งต้นที่เราจะออกมาให้กับคนอื่นมากกว่าที่เราจะออกมาเอาเราจะเป็นคนขายดีโดยอัตโนมัติการที่เราออกมาดึงดูดยอดขายด้วยกฎแรงดึงดูดเนี่ยเราต้องเราต้องไม่ไหวตามคนอื่นถ้าเราออกไปขายของที่ตลาดแล้วร้านข้างๆบอกว่าที่นี่ขายไม่ดีเลยนะตอนเช้าๆคนจะเดินน้อยและถ้าเรารับมาอ๋อตอนเช้าคนเดินน้อยเหรออ๋อใช่ขายไม่ดีเราจะเป็นแบบนั้นเราจะเป็นสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติทุกคน นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่สิเขาพูดจากประสบการณ์ของเขาไม่ใช่ประสบการณ์ของเราเราขายดีเราเพิ่งย้ายมาใหม่ก็จริงแต่ฉันขายดีตลอดเวลา ให้เราคิดแบบนี้นะคะให้เราคิดแบบนี้ ไม่ต้องสนใจใครแต่ให้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรเราจะออกมาให้อะไรกับลูกค้าเราจะออกมาบอกสิ่งดีๆกับลูกค้าแบบไหนยืนหยัดที่จะบอกยืนหยัดที่จะให้จากนั้นไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร ไม่ต้องไปแข่งขัน ยอมรับว่าที่ผ่านมาที่เราขายไม่ได้เพราะเราอยากจะเอา วันนี้เปลี่ยนจิตตั้งต้นใหม่ออกมาให้ แล้วก็ยืนหยัด ถ้าถ้าถ้าออกมาขายแล้วครั้งแรกยังขายไม่ได้ อย่าเพิ่งเลิกขายนะ อย่าเพิ่งเลิกขาย วันนี้เราเองเนี่ยที่คิดลบมานาน เราคิดว่าเราขายไม่ได้มาต้องเนิ่นนานอ่ะ แค่เรามาเปลี่ยนแค่แป๊บเดียวแล้วมันจะขายได้เลยอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่ไง เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องยืนหยัดให้ได้ สักวันต้องขายได้ แต่เราอย่าเพิ่งเลิกขายไปก่อน สิ่งใดที่คนอื่นพูดกับเรา มันเป็นสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเป็น เราจะไม่มีสิทธิ์รับมาเลย ถ้าเราไม่รู้สึกอะไรจากคำพูดนั้น แต่เราจะขายไม่ดีแบบเขาก็ต่อเมื่อ อ๋อเหรอ เออเออขายไม่ดีอ๋อจริงเหรอพี่อ๋อมันขายไม่ดีเหรอคะอ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อเนาะไม่เป็นไรเนาะ เราไม่รับ คนอื่นพูดกับเราอย่างไรไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้สึกกับคำพูดนั้นของเขาอย่างไร นะทุกคนอันนี้สำคัญมากเลยนะ ทุกสิ่งที่ครูพูดไปเมื่อกี้มันใช้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะไงล่ะรู้จักเราน้อยไปซะแล้วใช่ไหมคะใช่ไหมเรานี่คือแบบขายดีมาก พูดสวนเถียงไปเลย พูดต่อพูดต่อหน้าไม่ได้ ก็พูดในใจก็ได้ อ๋อค่ะ แต่ขานี่ไม่รับนะ ขานี่ไม่รับนะ แต่ฉันขายดีอะ แต่พี่ขายดีอะค่ะน้อง <laughs> พูดในใจ หรือว่าอ๋อหนูขายดีอะนึกออกไหมคะ แต่เราขายดีอะไม่รู้สิแต่เราขายดีอะแต่คนเรามักอย่าเพิ่งหลงกลนะทุกคน อย่าเพิ่งหลงกลว่า เอ๊ะ เราพูดว่าเราขายดีแต่แต่แต่เรารอไม่ได้อะ รอนะทุกคนรอให้ได้นะคะ จักรวาลจัดสรรผลลัพธ์ให้เราหอมหวานเสมอหากเรารอได้นะคะ หลายคนที่ล้มเลิกจากธุรกิจเห็นไหมมีทั้งคนขายดีและคนขายไม่ดีอ่ะทำไมถึงมีกลุ่มคนหนึ่งขายไม่ดีเลยทำไมเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยเศรษฐกิจบางคนบอกเศรษฐกิจไม่ดีแต่ทำไมมีอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะที่เขาโอ้โหรวยจากเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะจริงปะจริงไหมเพราะฉะนั้นน่ะเขาคิดไม่เหมือนกับคนกลุ่มใหญ่ไงคุณจะบอกวิธีการละกันว่าทำยังไงอยากขายดีไหมคะถ้าอยากขายอยากรู้ไหมว่าครูจะบอกว่ายังไง วันนี้นะคะทำได้เลยวันนี้นะวันนี้ก่อนนอน เดินไปที่กระจก ก่อนนอนนะคะวันนี้เดินไปที่กระจกเดี๋ยวคุณจะให้คาถาขายดี ทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะแปรงฟันล้างหน้าเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเข้านอนแล้วให้เดินไปที่กระจก แล้วจ้องไปที่กระจก พูดกับกระจกนะคะจ้องไปจะมองตาขวาก่อนหรือตาซ้ายก่อนก็ได้ไม่เป็นไรแล้วพูดว่า สินค้าของฉันขายดี สินค้าของฉันขายได้ทุกวัน สินค้าของฉันขายดีทุกอย่าง ขอบคุณ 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 มองกระจกเลยนะ แล้วทำแบบที่ครูพูดนะ พูดสามรอบอย่างน้อย เดี๋ยวครูจะบอกใหม่นะทุกคน นี่คือคาถาขายดีเลยนะ <laughs> มองไปที่ตาข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้ จากนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนมองไปนะ ตาที่เรามองซ้ายหรือขวาก่อนเนี่ย มันจะรวม เดินไปที่กระจกตามครูบอกแล้วค่ะ อุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่หยีน่ารักมากเลย สักพักเราจะเห็นเป็นตาเดียว ตาที่เรามองถ้าเรามองดีๆนะคะ มองไปสักแป๊บหนึ่งประมาณสักหนึ่งนาทีอ่ะทุกคนจะเห็นว่าตาคู่เนี่ยไม่ใช่ตาของเรา จะเป็นตาของคนอีกหนึ่งคนที่อยู่ในกระจก ซึ่งคนข้างในของเรา คนข้างในเราเนี่ยเรากำลังบอกกับเขา ว่าฉันเป็นสิ่งนี้สินค้าของฉันขายดี สิ่งฉันของฉัน ขายได้ทุกวัน สินค้าของฉันขายดีทุกอย่าง ทำไมขนลุกคะครูขอบคุณพี่เลงครูก็จะบอกว่าครูก็รู้สึกรู้สึกมันมันเป็นอะไรที่มันหวิวอะมันหวิวโดยโดยที่แบบว่าวันนี้ถ้าใครตั้งใจทำนะทุกคนชีวิตจะเปลี่ยนนะทุกคนไม่รู้สิครูไม่รู้ว่าแต่ครูทำในสิ่งที่มันลี้ลับแบบเนี้ยแล้วผลลัพธ์มันมีชีวิตที่ดีขึ้นอะ กำลังบอกว่าขนลุกเหมือนกันครับใช่ไหมคะใช่ไหมฟังครูตลอดฟังทุกคำที่ครูบอกขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทำแบบนี้ขนลุกสู้ทั้งตัวเลยใช่ไหมคะครูเห็นภาพพี่หยีแล้วพี่หยีจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะทำแบบนี้สามรอบแล้วทุกคนก็ไปนอนพอนอนเสร็จตอนทุกคนนอนเอาหัวลงหมอนอะทุกคนให้มองภาพหลับตามองภาพก็ได้ให้นึกถึงภาพขายดีอะอย่างเช่นพี่ต่ออะคนยืนต่อคนยืนต่อแล้วซื้อของกันเป็นภาพนั้นเลยอะพี่ต่อว่าทำตามครูแล้วนะคะอุ้ยขอบคุณนะคะพี่ต่อ มองภาพอะว่ามีคนต่อแถวร้านพี่ต่อเยอะมากนักศึกษานิสิตนักศึกษาเยอะมากกำลังต่อแถวนั่นแหละก่อนนอนได้เห็นภาพแบบนั้น แล้วตื่นเช้ามานะคะตื่นเช้ามานะทำสองรอบนะตื่นเช้ามานะอย่าเพิ่งไปเข้าห้องน้ำถ้ามันไม่ได้แบบ ปวดแบบว่าทนไม่ไหวนะ ไม่ต้องจับโทรศัพท์เดินไปที่กระจกเลยแล้วก็ไปทำแบบก่อนนอนอะไปทำแบบนั้นสามรอบ ทำให้ได้แบบนี้ตลอดเวลาทุกวันจนเป็นกิจวัตรประจำวันของเราอะทุกคนเชื่อเถอะเชื่อเลยเชื่อเลยทุกคนทุกคนจะขายดีแบบไม่รู้ตัวทุกคนเชื่อฟังครูนะขนมเปี๊ยะที่ครูทำเนี่ยทำไมครูถึงมีคนมาสั่งกับครูทุกวันทั้งที่ครูไม่ได้มาไลฟ์สดขายของนะคะครูไม่ได้มาไลฟ์สดขายของแต่ครูทำทุกวันครูทำทุกวันครูได้ออเดอร์ทุกวันครูคือแบบคืออยากจะขอบคุณจักรวาลมากๆเลยที่วันนี้ส่งผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดมาให้ แล้วเวลาเราเจอปัญหาเวลาเราขายดีมากๆแล้วเราเหนื่อยอ่ะครูบอกแบบนี้เพราะครูรู้สึกครูบอกแบบนี้ได้เพราะอะไรรู้ไหมภาพขายดีภาพไม่พอขายครับใช่ เพราะอะไรรู้ไหมเวลาที่เราขายดีมากๆแล้วเราเหนื่อยเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าโอ๊ยทำไมมันเหนื่อยแต่เราจงสนุกกับสิ่งนี้ฉันทำยังไงดีให้ฉันขายทันนะโอ๊ยมันดีจริงๆเลยเฮ้ยทำแบบนี้สิ หาวิธีการแก้ไขปรับปรุงเราให้เราทำทันทุกวันเหมือนที่พี่ต่อกำลังสนุกกับการขายทุกวันนี้พี่ต่อขายได้วันนึงกี่ร้อยแก้วอะ